วันนี้เราพามาทานผัดไทยกระทะทอง อุปสรรคเราเยอะค่ะ คนหาที่จอดนานมากในใจก็ภาวนาขอที่จอดหน่อยขอที่จอดหน่อยอยากกินผัดไทยอยากกินผัดไทย ในที่สุดเราก็มาถึงร้านแล้วค่ะ ร้านนี้เปิดมากว่า สามสิบ ปี แล้วคนแนะนำมาเยอะมาก มาตลาดน้ำพุทั้งทีไม่ลองผัดไทยหน่อยเหรอ วันนี้มาลองให้แล้วนะ เข้ามาถึงกลิ่นผัดไทยก็หอมเตะจมูกเลย แล้วคนสั่งกลับบ้านเยอะมาก มาร้านผัดไทยแล้วก็ไม่พลาดที่จะสั่งเป็นเส้นจันทร์กุ้งสดห่อไข่ค่ะ เอกลักษณ์ของร้านนี้ผัดไทยร้านนี้จะผัดลงบนกระทะสีทอง ใช้การควบคุมไฟจากผู้ชำนาญ สานกับตัววัตถุดิบที่สดใหม่ และตัวน้ำซอสที่เข้มข้นคุกคักฉ่ำวาวขนาดนี้ร้านนี้จะเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งในตลาดน้ำพุ ซอยวิยดาค่ะ น้ำดื่มแล้วก็บริการตัวเองและร้านนี้ใส่ใจมากเลยค่ะ แม้แต่ช้อนก็แพ็คเป็นถุงแบบนี้ ตัวถั่วไม่มีกลิ่นหืน พอได้มาแล้วก็บีบมะนาวลงไปก่อนเลยค่ะ ผัดไทยร้านนี้ครบเครื่องของผัดไทยจริงๆ ไม่เว้นแม้แต่ผักแหนม เราชอบกินผัดไทยแหนมกับหัวปลีแบบนี้ ซึ่งสมัยนี้หากินยากมาก ผัดไทยของร้านนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวนำหวานตามและมีเผ็ดนิดๆค่ะ ใครชอบหวานก็จะมีน้ำตาลตั้งอยู่ข้างๆค่ะ ปรุงเพิ่มได้เลย ดูความใส่ใจสิคะ แม้แต่กุ้งยังปอกเปลือกไม่เหลือ วันนี้อร่อยถูกใจมากเลยค่ะ เข้ามาในซอยนี้แล้วเราก็ไม่พลาดลอดช่องน้ำกะทิ อร่อยครบสูตรเลยค่ะ ใครมาทานร้านนี้แนะนำทายากันยุงด้วยนะ